สวัสดีครับ อยู่กับช่องปูเลแบ็คแพคเกอร์นะ วันนี้ปูเลจะมารีวิว น้ำหอมนะครับ แบรนด์ Nine Secret นะครับกลิ่น Extreme เป็นกลิ่นของผู้ชายนะครับ วิธีทำให้กลิ่นน้ำหอมติดทนนานนะครับ มา มาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่มีข้อห้ามนะครับ ฉีดยังไงทำให้กลิ่นไม่ติดนะครับ ททุกคนเข้าใจผิดกันว่าเราต้องฉีดที่เสื้อนะครับ ให้ให้กลิ่นมันหอมนะครับ จริงแล้วไม่ใช่นะครับ คือทุกคนเข้าใจผิดมันโดยตลอด เราต้องฉีดตรงที่ชีพจรนะครับ คือตรงนี้ ข้อมือ ข้อพับ ติ่งหูนะครับ แล้วก็ซอกคอ เราห้ามฉีดที่เสื้อ เพราะมันจะทำปฏิกิริยากับผงซักฟอก ผง ผงทำให้นุ่มนะคะ ผ้านุ่ม เราฉีดตรงนี้ ตรงข้อข้อมือนะ ฉีดไป แล้วก็ถูอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฉีดตรงนี้ แล้วก็ฉีดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ถูถูนะครับ อ่า ตรง ตรงติ่งหูนะครับ เราก็ใส่ไปตรงนี้นิดนึง แล้วเราก็ทาทานะครับผม ให้มันกลิ่นติดตรงซอกคอแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าเรา แล้วก็ตรงนี้นะครับ อืมทำให้กลิ่นติดมากยิ่งขึ้นนะครับ แบรนด์นี้คือแบรนด์ที่ดี ท่านผู้ชมซื้อได้นะครับ วันนี้ปูเลไม่ขายราคา ห้าร้อยเก้าสิบ ปูเลอยากขาย สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ซื้อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ กับปูเล วันนี้ปูเลขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมมาอุดหนุนน้ำหอมของปูเลด้วยนะครับ แบรนด์ Nine Secret วันนี้ปูเลขอลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ลาจริงๆแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ลืมบทเมื่อกี้ล้อเล่น บ๊ายบาย สวัสดีครับ เก็บน้ำหอมอย่ากลิ่นออก